โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในแอป RoyalCasino กันอีกแล้วนะครับน้องๆทุกคน ก็วันนี้นะครับพี่จะมาเล่นสูตรการแข่งขันนะครับผมนะฮะตอนนี้ได้ถึงเวลาในการแข่งขันแล้วนะครับผมนะฮะเห็นปะทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์นะครับผมตอนนี้เริ่มแล้วนะครับผมก็จะไปเล่นทัวร์นาเมนต์ของอ่าน้ำเต้าปูปลานะครับผมนะฮะแล้วก็ห้องสูงที่สุดนะฮะ ก็คือว่าการที่เราได้ที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้ชิปเป็นล้านนะครับผมหรือได้โทรศัพท์อีกนะครับผมนะตอนนี้ top หนึ่งอยู่ที่สามร้อยล้านนะฮะไม่รู้ว่าจะขึ้นไปทำอะไรขนาดนั้นผมสู้ไม่ได้หรอก ก็เหลือเวลาเก้านาทีนะครับผม โอเค ยังไงผมก็สู้มันไม่ได้อยู่แล้วไม่รู้มันจะขึ้นอะไรแบบขนาดนั้นนะครับผม ก็โอเคผมจะเล่นสูตรนี้นะครับผมจะเล่นตาละห้าแสนเลยนะครับช่องระหว่างนะครับ เสียผมก็เสียนะครับเพราะว่าผมต้องการชิปที่เยอะและผมทำเพื่อคนดูนะฮะเพราะว่ามันเสี่ยงต่อ อะไรผมมากเลย สองร้อยสี่สิบสี่ เอ็ม นี้เท่ากับ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับผมทั้งหมดคือเกลี้ยง เอาง่ายๆถ้าติดช่องหนึ่งก็ถือว่ารับได้แล้ว จริงๆถ้าติดจากช่องหนึ่งนะ อ่าอย่างนี้ติดสองช่องนะฮะได้กำไรเลยครับผม ปั๊บเป็นห้าสิบล้านนะครับได้มา หก เอ็ม นะครับเพราะว่าถ้าได้สองช่องนี่มันจะคุ้มมากๆนะครับ ตอนนี้ผมติดอันดับที่เท่าไหร่แล้วมาดูดิ อันดับผมเหรออันดับที่ยี่สิบสามนะฮะ หก เอ็ม ขึ้นไม่ถึงสองร้อยแน่นอนไม่รู้มันอะไรเล่นกันเร็วเกินนะครับ มันจะสูงเกินไปผมไม่ได้หรอกมาผมกดลงต่อนะฮะสูตรเนี้ยมีโอกาสเสียไวนะฮะแต่ถ้าได้แล้วก็คุ้มนะครับจริงๆ เสียไวแต่ได้คุ้มครั้งที่แล้วผมก็เกินเปินไปครั้งนี้จะมาเล่นแบบเยอะๆเต็มสูตร อ่านี่ได้หนึ่งช่องนะครับ สาม เอ็ม นะฮะถือว่าขาดทุน ห้าแสน นะครับเราต้องได้มา สามล้านห้าแสน นะครับถึงจะเท่าทุนนะครับ ต้องได้เยอะกว่า สามล้านห้าแสน ถึงจะเท่าทุน แต่ถ้าได้เยอะกว่า ห้าแสน หรือ สี่ล้านไปเนี่ยก็ได้กำไรแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับง่ายๆสบายๆเนี่ยแบบสูตรเนี้ยจะเป็นสูตรการปั่นอันดับนะฮะเราจะขึ้นอยู่อันดับ อันดับต้นๆแบบได้ง่ายเลยนะครับผมดูดิตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ ยี่สิบเก้า เอ็ม นะครับแข่งกันเยอะ ออกอะไรนะ ปั๊บอืมสามช่องสวย แต่เกมน้ำเต้าเนี่ยไม่ค่อยตกคูณให้นะครับผมตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับสิบเจ็ดแล้ว แต่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นไงเหลืออีกเจ็ดนาทีคงไม่น่าทันเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะตอนนี้ได้กำไรมาสองล้านสามล้านสี่ล้านแล้วนะโอ้ได้เยอะ ได้สี่ร้อยนะจากที่เล่นๆอยู่เมื่อกี้เนี่ยทุกคน แต่ดูตอนเสียนะยุบวาบที่เราได้มาก็คือเท่านั้นเนี่ยเพราะว่าเสียมันเสียเยอะ แต่ถ้าได้มันได้ดีดูดูตานี้ผมว่าต้องเสียตานี้จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาแล้ว เสียอยู่แล้ว เชื่อผม ปั๊บเห็นไหมจากประสบการณ์คือไม่ผิดเลย บอกเสียคือเสียตอนนี้ตอนแรกห้าสิบสองใช่ไหมเห็นไหมเหลือสี่เก้านะฮะ ก็เสียหมดไม่โดนสักช่องเลยไง แต่ตอนนี้ผมจะลงอีกมันจะไม่ถูกนะครับ เอาจริงมันมันจะเริ่มแคะแคะผมไปเรื่อยๆแล้ว อ่ะแต่ถ้าถูกผมก็ดีไป ผมไม่เคยถูกหมด ทุกอันที่ลงไปนะ เพราะมัน โอ้ อ่ะ บางทีไอ้โฆษณาอะไรเนี่ยมันชอบเด้งขัดเราลงไม่ได้เลย มาลองดู ปึ๊บ ปั๊บ อ่า นี้สวยครับผมได้สองช่อง หกล้านคืนมาแล้วนะครับ ที่เสียไปเมื่อกี้ เอ้ยยังไม่คืนขาดอีกหนึ่งล้านนะครับ ตอนได้อะได้เหมือนได้เยอะนะ แต่ก็ได้ไม่เยอะเท่าเสียเสียไปเยอะกว่า ตอนนี้นะครับพี่อยู่อันดับที่สิบสามนะฮะเหลืออีกหกนาทีนะครับ คนที่อันดับหนึ่งนะครับ สามร้อยแปดสิบแปด เอ็ม นะฮะ อันดับสามร้อยหกสิบสองนะ ไม่รู้ว่าจะแบบ แข่งกันขิงไปถึงไหน เยอะเกิน ปึ๊บ อ่า ผมแค่นี้ก็พอ ปั๊บ เชื่อป่ะตอนนี้ผมไม่ได้สักช่องเลย ไปดู อ่า เห็นไหม คือถ้าเอาง่ายๆ เกมเนี้ยข้อเสียมันก็คือเป็นงี้แหละ แล้วคูณตกไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำเต้าไอไฮโลพื้นบ้านอะ มีสิทธิ์ได้นะครับ อ่ะ สองสี่แปด แต่ก็น้ำเต้าปูปลาก็อย่างว่ามันได้หนักมันคูณสาม เช่นถ้า ห้าแสนเนี่ย คูณสามไป ไม่ใช่คูณสามดิ เยอะกว่า เพราะว่าผมลงห้าแสนผมได้ช่องละสามล้านอะ ออกคูณสักทีวะเลยนะนะ ปั๊บ อื้อหือ ได้ช่องเดียว ได้สามล้านเลยเห็นไหมทุกคน แต่ก็ขาดทุนไปตั้งหนึ่งล้านนั่นนะ เริ่มยุบไปทีละหน่อยๆแล้วนะครับผม สูตรนี้ถือว่าบอกเลยว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้จริงๆ หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมด เจ็ดช่อง แปดช่อง สี่ ห้า หก เจ็ด เออ เจ็ดช่อง ปั๊บ มา ลองดู ติดไหมตาเนี้ย ติดไหม อื้อหือ เห็นไหมมันเล่นผมแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ ไม่ค่อยติดให้เรานะครับ เดี๋ยวผมจะทำเพื่อคนดูนะฮะ จะลงช่องละ หนึ่ง เอ็ม เลยนะครับ จะหมดไปเจ็ดล้านนะฮะ ถ้าได้น้อยกว่าเจ็ดล้านคือเกลือ แต่ถ้าได้มากกว่าคือกำไร เดี๋ยวลองรอสักห้าวิแล้วค่อยลง กดลงต่อแล้วคูณสอง มาดูกันนะครับ ถ้าเสียตอนนี้ผมก็เลิกนะ ผมไม่ได้ไง ปึ๊บ ปึ๊บ ไป หนึ่ง เอ็ม ช่องละ หนึ่ง เอ็ม เพื่อทุกคนเลยเนี่ย ไม่ออกสักช่องคอยดู ไม่ออกมันติดตอง เห็นไหม มาเล่นผมแล้วไงทุกคน <laughs> มาเล่นผมแล้ว ไม่ออกหรอกนะครับ อ่ะ ผมจะเปลี่ยนเกมบ้าง มัน มันไม่ออกก็อย่าไปเล่นมันนะครับ อย่าไปตามมัน ตอนนี้พี่ก็จากห้าสิบอะ เสียประมาณยี่สิบล้านแล้วเนี่ย แต่ถ้าได้มันก็ดี เอาง่ายๆนะฮะ ถ้าเราตั้งเป้าในการได้ไว้อะ ไม่ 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 ไม่เล่นแข่งขันอย่างพี่อะ น้อยๆก็พอ อ่ะ ไฮโล อือหือ ผมจะลงช่องไฮโล ช่องระหว่าง ระหว่างละ ห้าแสนพอ เพราะว่ามันได้เท่านี้ ปึ๊บ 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 เฮ้ย ผิด ผิด ทันไหมเนี่ย ช่อง ช่องระหว่างมันเยอะ อ่า ไฮโลมีสิทธิ์ออกนะครับ มีสิทธิ์ติดคูณ ไฮโลมีสิทธิ์ติดคูณ แต่การได้ของมันจะช้ากว่า ไอ้นั่น อ่า สวย ติดคูณไหม ไม่ติดสักช่องเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ได้เยอะ เก้าล้านห้านะครับ เห็นไหม ตอนนี้ผมขึ้นมา สองร้อยสี่สิบ ล้านแล้วนะครับ ทานห้าแสนก็อย่างนี้แหละ ก็อย่างว่าถ้าไม่ได้เลยก็ ก็ ก็เสียเยอะเหมือนกันอะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับเก้านะครับ อันดับหนึ่งคงขึ้นไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาสูงกันมาก มา ลองสักตั้ง ผมจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเล่นไม่ได้นะทุกคน เราจะเห็นไปพร้อมกันว่าผมได้หรือไม่ได้ จะมาอัปเดตให้ดูทุกวันกันทุกวันเลย แล้วไม่ตัดให้ดูด้วย ไม่ตัดแบบเอาเร็วๆไปเลย เออ ติดคูณแปด ติดคูณแปด ติดคูณแปดครับผม ปั๊บ แปดล้านนะครับ ตอนนี้ สี่สิบสอง เอ็ม แล้ว เอาเซ่ เอาเรื่องอยู่ สองร้อยสี่สิบสอง เอ็ม แล้วนะครับ ถือว่าผมไม่เสียนะ แต่ถ้าเล่นตาละล้านได้นะ มันเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันเกินโควต้าในการลงไป สอง หนึ่ง ปึ๊บ อ่า ไปดิ ห้าแสนไปดิ ติดคูณ คูณ คูณดิ คูณดิวะ โอ้โห แบบนี้แบบเกลือเลยนะครับ เกลืออย่างเงี้ยขาดทุน ขาดทุนไปสองล้าน ไม่เป็นไร ผมจะเล่นจนกว่าจะ จนกว่าจะแบบ จนกว่าคือจนกว่าที่จะพอใจอะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองตั้งเป้านะ ถ้าผมได้สี่สิบห้าล้านผมเลิก อ่ะ ลองตั้งเป้าแบบนี้กัน ที่จริงอ่ะ เราได้กำไรมานานแล้ว ได้นานตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ อ่ะ สูตรตั้งเป้า สูตรตั้งเป้าเดี๋ยวมาตั้ง เดี๋ยวจะมาเริ่มคิดหน้านะครับ คลิปนี้ก็เอาสูตรแบบนี้ไปก่อน สองช่องคุ้มไหมวะ สามห้า ไม่คุ้มนะครับผม เกลือ สองช่องไม่คุ้ม สามแปด สูตรตั้งเป้าของเราคือ สี่สิบห้าล้านแล้วกัน ชิปมีเยอะไม่ต้องห่วง หมดแค่สามสิบผมเลิก โป๊ะลงไป อ่า คูณตกนี่ไม่ต้องห่วงเลย มีสิทธิ์ออกทุกช่อง ปั๊บ ติดคูณบ้างไหมเนี่ย ไม่ติดเลยว่า ออกที่เดิมอีกแล้ว ไม่คุ้มอย่างเงี้ยครับ ไม่คุ้ม ยิ่งขาดทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ขาดทุนทีละสามล้านสามล้านนะ ถ้าออกอย่างเงี้ย ออกที่เดิมเลยมั้ยเนี่ย เดี้ยเลย เหมือนเดิมเลยครับ ดูดิ ดูลายดิ เหมือนเดิมเลย แต่ไม่เป็นไร เราใจสู้อยู่แล้ว อ่า เห็นไหมได้รางวัล เห็นไหมผมได้เก้าแสนเลยนะ ถ้าเล่นแข่งขันน่ะ คิดดูที่หนึ่งจะได้เยอะกว่านั้น มาดิ ออกมาดิ หลายช่อง ปั๊บ อันนี้ได้อยู่นะ ได้กำไรอยู่ อันนี้ได้กำไรมาสามล้านนะครับ มาตั้งเป้า ตั้งเป้า สิบห้า สิบสี่ สาม สอง หนึ่ง ถ้าตานี้ไม่ ถ้าตาไหนไม่ได้เลยก็เลิกนะครับ แต่ถ้าตาไหนยังได้อยู่ก็เล่นต่อ ถ้าไม่ได้เลยก็เลิก หรือรอสักสองเกมก่อนค่อยเลิก ถ้ามันไม่ได้เลยติดต่อกันสองเกมอ่ะ อ่า ลองดูว่าจะได้ไหม มันต้องได้แล้วล่ะ แบบเนี้ย อันแหละ ติดสองช่อง เหมือนเดิม คุ้มไหม ไม่คุ้มฮะ ขาดทุนหนึ่งล้านนะครับ ลงเท่าเดิมไป อ่า ดูสิ โอ้โห เกลืออีกแล้วนะครับ แบบนี้เกลือ สี่ล้านห้านะครับ ขาดทุน ขาดทุนอย่างเดียวเลยช่วงนี้ แนะนำให้ตั้งเป้าก็พอแล้วทุกคน ตั้งเป้าได้ตามเป้าคือเลิกมันจะมีจุดมุ่งหมาย แต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หวังจะเอา สองร้อย สามร้อย ล้าน ถ้าใครตั้งเป้าสูงกว่าตัวมันเกิน ทำยาก หนึ่ง ลง ปั๊บ เกลือเหมือนเดิม ขาดทุนทีละล้านเลยอะ ไม่เป็นไรแต่ก็อย่างที่บอกอะมันยังได้อยู่เราก็เล่นไปต่อ แต่ถ้ามันไม่ได้แล้วเราก็เลิกทันที ผมทำเพื่อคนดูเลยคลิปเนี้ย ที่จริงอะผมจะมาเล่นสูตรตั้งเป้าแหละ แต่เห็นมันมีการแข่งขันก็เลยจะมาแข่งขันให้ดู แต่ก็ไม่ได้ที่หนึ่งด้วย เพราะว่าที่หนึ่งแม่งเยอะเกิน โป๊ะ ปีสุดท้าย ตกที่คูณซะหน่อยดิปะเอาคูณห้าสิบหน่อยมาดิ อือหือคูณห้าสิบไม่ตก ถ้าตกนะผมกำไรเลย ห้าสาม ศึกเริ่มได้แล้ว ได้หรือเปล่าวะ มา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กด ดู ได้ดีครับผมอย่างนี้ได้เยอะ เยอะปะวะ หกล้านห้า ก็ไม่เยอะเท่าไหร่กำไรห้าแสน มาต่อเลย โบ๊ะ อ่า ติดคูณ โอเค ได้กำไรมา แต่ก็เริ่ม เริ่มเสียแล้วทุกคน เอางี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม คลิปนี้พอเท่านี้ดีกว่า เล่นไปก็มีแต่เสียนะตอนเนี้ย เนี่ย ผมจะมาเล่น เวลาผมเล่นแอปร้อยทีไร เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตลอดเลยนะครับ เวลาผมเล่นผมก็จะเล่นอัปเดตตลอดนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงโปรโมชั่นดิ เอ๊ยยอดขึ้นหนึ่งล้านแล้ว เรียลไทม์สดๆนะครับ สบายนะครับผมนะฮะ ก็โอเคสำหรับใครที่ต้องการเล่นแอปนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้และรายละเอียดต่างๆนะครับ ไปดูกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ